สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวดกหนึ่งเก้า มื้อนี้ครีมจะมาเฮ็ดเมนูอีกแล้วพี่น้อง เมนูสัตว์ป่าเนาะอันนี้ อันนี้คือหนูหวายพี่น้องครีมสิมาก่อย มาก่อยหนูหวายบ่แม่เขาจะเอิ้นก่อยหรือลาบ
ก็
ก่อยตัวใหญ่ๆน่ะพี่น้องมันถือกันน่ะเขาจะถือเนี่ย ถือกะทิบอกเขาจะเอิ้นเนี่ยเขาจะดักหนูหวายแหละพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆเนาะเกือบซ้ำกระต่ายน้อย แต่ตัวใหญ่สัตว์ป่าเลยเด้อพี่น้องเขาจะไปหาอยู่ในป่า
ก็
อีสิมาเฮ็ดเมนูสัตว์ป่าเด้อนี่เด้อตอนนี้กำลังสิเผาเนาะ เผาแล้วเอาขนมันออกแม่
เออก่อนหันหมายก่อนกว่า เผาเผาจนไหม้เนี่ยคนมัน เออ
สิมาเผานะพี่น้อง เผาแล้วก็เอาขนมันออก
เผาหันหมายมันกว่าจะเผา เอาเอาไม้ใส่อีก
ประมาณสี่โมงแลงตอนนี้พี่น้องหวยออกเลยเด้อจะออกยังบ่ฮู้
หันออกโลหัวนะของบ่ซื้อ ว่าสิซื้อเรียกป้าเนาะ เออข้างซำนั่นแหละ
เผาหนูพี่น้อง
ก็ไอ้พี่น้องเอ้ยใส่สมลิมุงเนาะ เพิ่นดอนเอาสมลิมุงมาแค่นี้ป่ะ
อืมอย่าเรื่องทำกันเผาเผาขนออกพี่น้อง
เอาคนออกก่อน
เผาขนมันออกเนาะ ขออนุญาตด้วยพี่น้อง ขาสัตว์ เป็นของสัตว์ป่าตัวใหญ่เนาะหนูหวายนะแม่ อยู่เขตเฮาบ่อยากมีปานใดนะแม่เนาะ
มันควรพี่น้องเอ้ยคนนี้ดอก สมลิมุง สิได้อยู่บ่เผาแบบนี้
พี่น้องขั่วอะไรก็มาปีกเนาะพี่น้องเนาะอู้ไผ่แตกขออนุญาตเตาเด้อเตาดำเผาขนมันเดี๋ยวมาหันนี่ ธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง
ที่ไผ่มันก็ดำแล้วเนาะ
นี่ตัวใหญ่ๆนะนะหนูไม่ไข่ได้นะแม่ลองมาผีให้พี่น้องมาดูทางหลังมันนะ
ตั้งเรื่องกันนะ เด้ เด้
เดี๋ยวตัวใหญ่นะพี่น้อง เอาปีกจะมาสู้กันบ่แม่
อืม
จะมาสู้กันเด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆหนูหนูหวายเนาะ
ยังไอ้หอย
ขาอีกจังหน่อยหัวมันแตกมันมันหนีหัวมันจังมันเนาะ
มันถือกะทิหัวมันแตะ
ขาอีกจังหน่อยพี่น้อง
ได้หางมันกินกระแส
หอมหอมนะพี่น้องมันมัน
มันหวานเลยพี่น้อง
พี่น้อง
เอามาพายไปไหนนะ
จะแสบดิ
เอาออกแต่ในหี พี่น้องจะแซ่บดีได้อีเหลือง
เหลือง ตัวใหญ่ๆนะ ได้ไหม ไม่เคยเห็น
เออซอยอันนี้ ปาดเอาแต่เนื้อมันแหละกระดูกมันก็ใบออกลูกตับมันเอาออกไว้ตับมันไว้กิน
หอนยังหอนอยู่พี่น้อง ขออนุญาตนะ
อืมปาดตับมันไว้ เออ
หอน
ปาดเอาเลาะสีนมัน แล่แล่ออกแล้วก็
ยังหอน
ก่อนเย็นก่อน
เนี่ยพี่น้อง บ่เคยบ่เคยก่อยเสือพี่น้องสิมาก่อยเบิ่งมาเลย แลดังก็ยังมาเป็นละ
แปะได้พี่น้องไว้ก่อนหนึ่ง เด็ก เอาเนื้อมันออกเออเอาสีนออกนั่นน่ะจับสีนมัน
หอนมือ
ปาดออกไว้ซะก่อนแล้วจึงพักพับพับ เออปาดไว้
หอนพี่น้องถ้าลองเริ่มออกได้สีมันบ่หลายสีมันก็หลายๆนะ
มีจะว่าคือที่
พี่น้องขีมเบิ่งอ่ะนะมึงหันเขาจะลงเฟซ อัน คนแข้งขีมอ่ะเขาจะถือแตกสักสี่ล้านบาทพี่น้อง รางวัลที่หนึ่ง
บ่ถือ
ถือรถโมโห
แข็งห้านี่
อืม แต่สะอ่อนเนี่ย
เจ้าสี่ล้านบาทพวก
อืมรวยเลยละ
ว่านั่น
โจ
ถือไปดีเพื่อก็
ซื้อใบเดียวก็เฮงนะพี่น้องเนาะถ้าคนมันเฮงนะพี่น้อง คือหาซื้อว่าเท่าใดก็บ่ถือดอก หอมๆแล้วสีมันนะ นั่นไหม หอม หอมหอม นี่เลี้ยงผักเลย สีมันพี่น้อง
ก้อยก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อยก่อย
ก้อยหนูก้อยหนูเด้อพี่น้องเด้อ
หัวมันเลยนะ
ข้างหม้อต้มปลาแดกว่าแล้วก็ ก้อยหนูก้อยหนูเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสีมันสีมันอะหอมหอมพี่น้องสีหอมหอม
แซ่บได้หนูปลาหนูดงเนาะบ่แม่นหนู อันนี้ หนูมันอยู่ดง หนูหวายพี่น้อง บ่อยากเอากระดูกมันใส่พี่น้องมันแย่ ใส่อยู่น้อยหนึ่ง เรื่องมันอย่างเอาบันไดกระดูกมัน สีมันก็ลายอยู่เด้อ กระดูกมันก็บ่ลายมัน ที่เลยเนาะ
หนังมัน
หนังมันได้ด้วยเนาะ
หนังหนาๆหอมหอมเห็นออยสีมัน
สีมัน
เฮ็ดพี่แม่
<laughs> แจวหนูน่ะ
คล้ายเพีย
แจวหนูแจวหนู
เจียวหมูหายเพิ่น
อืม
เนี่ย
อันซื้อแล้วก็จะ
น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกต้ม
ของลุงแหละ
เอาจนพดแล้วเนาะ
อู้ท่านแหละมุกเลยว่าอะไรเรื่องหนูกันนะ
หนูมาจ้ะ
ไอ้แหละเรา
ผักผัก
ผักลาผัก
กำลังสิได้พี่น้อง ข้าวหมอเดี๋ยวอันสวรรณเขตถ้าแตกสักสี่ล้านบาท
ไม่ใช่
ลอตเตอรี่ไทย
ไม่ถือ
จ้างหัวแล้ว
จ้ะ
ก็จะโพสต์ลงเต็มอยู่
ช่วงแมนดินซาลาด
อยากเป็นคนทัดไป
พี่ซาลาได้ของบ่อยซื้อ
ดินซาลาสองตัวยังมาถืออ่ะ
อยากเขาอยากได้สี่ร้อยล้านเด้
เดี๋ยวมันออกเลขกุ้งเลขป้าเดี๋ยวนี้
ยูทูบเบอร์ทางปากเซ่ถือวางหันนะเดี๋ยวสี่ร้อยล้าน
ป้าบ่ถือบ่ป้าน่ะบ่ออกบ่
จะได้ไก่ยูทูบเบอร์ซานาเขียนแล้วสิถือนะ
ยูทูบเบอร์อันปากเซ่ถือวางหันสี่ร้อยล้านพี่น้อง
แปดร้อยล้าน ยูทูบเบอร์ซานาเขียนกะสิเอาแปดร้อยได้พี่น้อง
หวยลาว
สองตัวยังไม่
อืมกำลังสิแหละเนาะ
ได้เด้
บอกพี่น้อง เอฟ ซี
ขัวเอาพริกพี่น้อง บุ้ยอยู่พริกป่นด้วยขัวเอาพี่น้องให้มันหอม ข้าวขัวมีแล้วข้าวขัว <laughs> ขัวพอได้ใส่เนาะ เนาะข้าวผักเรียบร้อยนี่น้ำปลาแดกอันนี้คือหมักพริกข้าวตำหมักพริกข้าวคั่วแม่เมื่อเท่านี้บ่ ข้าวคั่วห้าสิมาทำอัน การก่อยเลยนะพี่น้องเนาะ
เอาตำแน่นอนหนึ่งหนูนี่
ตำหนูก่อนหันหนูพี่น้อง
ตำน้อยมันหนุ่ม
เพราะว่าข้าวใส่กระดูกน้ำเนาะ จามตำหมักพริกที่ไหน
เออ ตำ
ถ้าตำใส่กับหมักพริกเลยได้ไหม
เออตำแล้ว
นี่พี่น้อง จามแม่
เออสีตำๆหน่อยหนึ่ง เนี่ยขาดหัวคาถ้าจะใส่เออแล้วใส่มันล้างก็ได้ ขาดหัวคาพี่น้อง
ลืม ลืมหัวขาเอากับโมโหจักใส่ บอกไหม
เอาจ้องขวดใส่
นี่ เวลาเต๋อหน่อยนะสีมันหน่อย
เอาน้ำลงไป น้ำลงไปเลย
น้ำปลาแดกว่ะ เป็นน้ำปลาแดกได้พี่น้องอุ่นเนี่ย
ใส่อีกใส่แล้วเติบ เพื่อจะ
พอนะ ใส่นี่วะไปนัวลง
พอแล้ว
เอาโขลงเลยบ่ ปล่อยแบบบานๆให้เด้อพี่น้อง
ใส่อีนั่นน่ะ ใส่อีก เออ ผักหอมด้วย
เออเอาผักหอมก่อนพี่น้อง ผักหอมก่อนเอาจากบอกมาขายเนาะ
อืม
ใส่พอดีหอมพี่น้อง
โอ้ แซ่บแซ่บ
อืม
สีมันดูเอาถ้วยตัวใส่ในน้อยหนึ่ง
ใส่ยูค่ะ
ถ้วยตัวใส่พักนะถ้วยเลย
ใส่ผักถั่วนะพี่น้อง มากินข้าวกันเด้อ
ปล่อยน้องไว้นะ
พี่น้องเคยกินบ่ก้อยน้องหวายตามน้องหวายนะ พอไหม
ใส่มันหมดนะ
พอละ
อืม
ใส่ผักถั่วลง
อ่ะ
เพียง
ชิมดู
อืมจะเสียมาเลยมา
ชิมดู
ไปต้มน้ำด้วยนะขี่มัน
สีมันก็หอมเหมือนกัน นี่สีซอยใส่อ่ะ
แม่มาวันนี้ห้าสี่สี่มั้ง
ชิมมันดู โอ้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 
โอ้ย
จ่องบิน
อ่า
เอ้แสบแสบโอ้อ่ะ
อืม
พอดีป่ะ
อืม
อ่ะจับดู
นี่พี่น้อง สด
เอาน้ำใส่อีกหน่อยหนึง พี่น้องเบิ่งหน้าตา
ใส่หัวคาเลย
เออใส่สิ
เสียบเจ้านายแม่อย่าเลือกหัวคามาใส่
อืม อืมเผ็ดโอเค
อืม อืมเอาใส่เพชรเหรอ
อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ดเหรอ
แซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อบัดนี้
เผ็ดเลยป่ะ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิพาไว้สำนี้เด้อพี่น้องบ่ได้กินให้เบิ่งซ้ำเนาะเพราะว่าข้าวกะเท่าไหร่หนึ่งเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดกินแต่เว้นเนาะพอยายดอนกะเท่าไหร่มาแต่เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิพาไว้สำนี้เด้อพี่น้องพอมาคลิปหน้าเด้อมื้อนี้ มาเฮ็ดเมนูอาหารสัตว์ป่าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามซองน้องครีมคิวโดกนี้เด้อพี่น้องเด้อ